สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยพลอยจะเข้ามาตอบ inbox ที่ทุกคนเข้ามาถามนะคะ ซึ่งต้องขออภัยเพื่อนๆนะคะที่มาตอบช้าแล้วก็ผมพลอยยุ่งมากเลยเห็นไหมพลอยเพิ่งกลับมาจากทำงานนะคะ และนั่นแหละคือประเด็น คือเพื่อนๆทุกคนเนี่ยโอยออยเบาๆ ไม่ได้อ่อยอะค่ะ ไม่ได้อ่อยไม่ได้อ่อย
คือเพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามาว่าแบบหน้าพลอยแบบทั้งพลอยเรียนทั้งทำงานแล้วก็นอนดึกทุกวันเลยทำไมหน้าแบบโอเคขึ้นทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ยคือแบบสิวพลอยแบบสิวขึ้นเยอะเพราะว่าพลอยแต่งหน้านี่วันนี้ก็จะมาแนะนำเลยนะคะ
นี่เลย เป็นตัวนี้ค่ะ Skinlita พอใช้ไปหมด1กระปุกแล้วร้านนี้เนี่ยเป็นกระปุกที่2เพิ่งไปซื้อมาใหม่แล้วก็นี่
ยังมีแพ็กเกจสวยๆงามๆอยู่เลยก็เคยถือ
โอกาสมาบอกต่อแล้วกันเนาะก็คือข้างในจะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ซึ่งเขาทันสมัยมากเลย วันนี้เราจะมาทวนกันอีกครั้งนะคะ ชื่อว่า Skinlita นะคะ เป็นครีมเมือกหอยทากไข่มุกนะคะ ซึ่งเขา import คืออะไร ส่วนผสมดีๆนะคะ มาจากญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีกันเลยนะคะ ซึ่งมันมีส่วนที่ทำให้รูขุมขนเล็กลง นี่รูขุมขนก็เล็กลง สิวหายนะคะ สิวอักเสบสิวอะไรคือแบบมันจางลงเยอะมากค่ะทำให้หน้านุ่ม หน้าขาวใสนะคะ ที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยด้วย อันนี้พอยืนยันพอรับรองได้เลยนะคะว่าปลอดภัยจริง เพราะพอใช้ไปหมดหนึ่งกระปุกแล้ว คือถ้าไม่ดีอะเราไม่มาพูดนะ แต่แบบอันนี้ดีจริงโอเคจริง ถือว่าแบบมาแนะนำให้เลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะพลอยเพิ่งไปซื้อมาใหม่แล้วก็นี่เลยได้มาใหม่ด้วย ก็คือซื้ออันนี้หนึ่งกระปุก